เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ สำหรับรายงานสสสนะครับก็สสสมาสภาหลายครั้งนะครับแต่นี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้อภิปรายในรายงานของสสสนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดนะครับเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าผ่านมาสัก สองสาม ปีหลังเนี่ยในสังคมค่อนข้างมี ความเห็นที่แยกออกเป็นสองทางอย่างชัดเจนนะครับก็คือมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ ในเรื่องนี้เนี่ยสสสก็ดูว่าจะมีความเห็นที่ยืนยัน กระต่ายขาเดียวมาตลอดเวลานะครับคือการต่อต้านไม่ให้มีการ ทำให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกกฎหมาย เปิดมาดูในรายงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับตั้งแต่ในหน้าที่สิบสามก็บอกว่ามีการสำรวจความเห็นเนี่ยพบว่ากลุ่มนักศึกษาพบว่าหนึ่งในสามคนอยากลองบุหรี่ไฟฟ้า และเกือบครึ่งหนึ่งมีความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่แบบมวน ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด นี่คือการฟันธงอย่างชัดเจนและเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่สสสสพูดนั้นเป็นความจริงซึ่งผมก็ไม่ทราบว่านำข้อเท็จจริงจากไหนมายืนยันนะครับ หรือจากนี้ในหน้าสิบห้านะครับก็มีการบอกว่า งานวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าในผลการศึกษาพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้สูบและไม่ช่วยการลดการสูบบุหรี่แต่กลับทำให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ และจะนำไปสู่การสูบบุหรี่มวนเพิ่มขึ้น นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอามาจากงานวิจัยไหนบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือสสสพูดความจริงไม่หมดนะครับ เพราะจริงๆแล้วทั้งโลกนี้ก็มีงานวิจัยอีกหลายงานที่ขัดแย้งกับสิ่งที่สสสบอกครับ อย่างเช่นงานวิจัยที่ผมคิดว่าน่าจะพูดถูกพูดถึงบ่อยๆเนี่ยก็คืองานวิจัยของ เอ็น เอช เอส ที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนทำให้ถึงตอนนี้เนี่ยสหราชอาณาจักรกำลังศึกษา เพื่อใช้บุหรี่ไฟฟ้าในทางการแพทย์เพื่อให้เป็นเครื่องมือช่วยในการทำให้ผู้ที่ติดบุหรี่เนี่ยเลิกสูบบุหรี่ได้ และนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงข้อข้อหนึ่งครับที่ผมได้รับรู้มาจากข้อมูลของผู้ใช้จริงครับ มิตรสหายของผมหลายๆท่านรอบตัวนะครับสูบบุหรี่กันมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เมื่อนำเมื่อมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าได้ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยถึงทุกวันนี้เขาไม่สามารถกลับไปสูบบุหรี่จริงได้อีกแล้วเพราะเขารู้สึกเหม็นมาก แต่อันนี้ก็เป็นจำนวนประชากรค่อนข้างเล็กนะครับคงจะพิสูจน์อะไรไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชากรโลกทั้งหมดผมก็แค่แชร์ให้ฟังว่ามันก็มีเรื่องราวอีกมุมหนึ่งและมีงานวิจัยอีกหลายงานที่สสสไม่เคยกล่าวถึงเลยแม้แต่น้อย หรืออย่างเคสที่เกิดผู้ป่วยปอดอักเสบนะครับที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าประเภทที่เป็นเวฟจำนวนนับพันรายในสหรัฐนะครับตอนนั้นข่าวค่อนข้างใหญ่นะครับ หลังจากการสอบสวนเนี่ยพบว่าเป็นไปได้สูงที่กรณีนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากสารอื่น ที่ไม่ได้ใช้ทั่วไปในบุหรี่ไฟฟ้านะครับแต่ผู้ผลิตบางรายที่พอไม่ได้มีการควบคุมเนี่ยเราก็ไม่สามารถทราบได้เขาว่าเขาใส่สารอะไรลงไปบ้างในน้ำยาต่างๆและสารนั้นก็อย่างเช่นวิตามิน อีอะซิเตตที่ผสมอยู่ในอุปกรณ์ที่ดัดแปลงเพื่อสูบกัญชา รวมถึง ที เอช ซี นะครับซึ่งถ้าหากมีการควบคุมเนี่ยมันก็จะสามารถทราบได้ว่าในน้ำยาเนี่ยมีสารอะไรผสมอยู่บ้างนะครับ และถ้าเราลองนับสถิติปัจจุบันนะครับประเทศที่ห้ามเนี่ยนะครับถ้าดูข้อมูลจากศูนย์ธรรมาภิบาลนานาชาติในการควบคุมยาสูบนะครับปัจจุบันมีสามสิบห้าประเทศที่ห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับและมีประเทศที่ควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า ขายได้ตามกฎหมายนะครับแต่อยู่ภายใต้การควบคุมเนี่ยเจ็ดสิบสามประเทศครับ ผมย้ำนะครับว่าในโลกนี้ไม่มีประเทศที่เปิดเสรีบุหรี่ไฟฟ้านะครับและไม่เคยมีใครเรียกร้องให้เปิดเสรีบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีแต่คนที่รณรงค์ให้มีการควบคุม เก็บภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีมาตรการที่เหมาะสมในการควบคุม ไม่ให้เข้าถึงเยาวชนไม่ต่างจากบุหรี่มวนไม่ต่างจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สสสก็เอาเงินภาษีเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ปีหนึ่งเป็นหลายพันล้านเทียบเท่าหน่วยงานระดับกระทรวงในทุกๆปีเนี่ยนะครับและการควบคุมเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้เราควบคุมได้เนี่ยมันก็มีหลายอย่างครับ ทั้งการกำหนดอายุขั้นต่ำการควบคุมผลิตภัณฑ์ปริมาณการควบคุมสารนิโคตินหรือสารต่างๆความปลอดภัยความสะอาดบรรจุภัณฑ์การขออนุญาตก่อนจำหน่ายการเก็บภาษีและการจัดประเภทให้อย่างถูกต้อง ท่านประธานครับผมไม่เถียงครับแล้วผมก็ยอมรับว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และผมก็ไม่ได้ฟันธง ว่าประเทศไทยจะต้องนำเข้าบุหรี่จะต้องอนุญาตให้มีการนำเข้าบุหรี่และมีการควบคุมอย่างถูกกฎหมาย ผมไม่ได้ฟันธงเช่นนั้นครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ เมื่อโลกเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ที่เป็นทางเลือกนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน นำผลวิจัยนำการศึกษามาถกเถียงกันบนเหตุผล ที่เป็นวิทยาศาสตร์ครับ แล้วมาดูวิธีการแก้ปัญหาต่างๆครับเช่นจะทำยังไง ไม่ให้จูงใจเยาวชนมาทดลองอย่างเช่นควบคุมการแต่งกลิ่นในน้ำยาบางประเทศก็ทำแบบนี้ครับห้ามแต่งกลิ่นในน้ำยาไม่ให้มีการจูงใจผู้ที่อยากสูบก็คือผู้ที่อยากได้รับสารนิโคตินจริงๆการศึกษาการวิจัยสารปนเปื้อนต่างๆที่อาจจะเกิดจากเครื่องมือในการสูบเช่นโลหะหนักต่างๆเป็นต้น นี่คือวิธีที่ถูกต้องครับทำให้เป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ยกงานวิจัยของฝ่ายเดียวขึ้นมาพูดและบอกว่างานวิจัยอื่นที่เป็นบวกกับบุหรี่ไฟฟ้าหรือที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ตนพูดนั้นได้รับทุนจากทุนข้ามชาติที่ได้ประโยชน์นี่เป็นตรรกะที่ใช้ไม่ได้ครับ มาถึงตรงนี้ผมก็ต้องสอบถามถึงความโปร่งใสของสสสอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วครับ ว่ามันจริงหรือไม่ที่มีการให้ทุนงานวิจัยต่างๆโดยที่คัดเลือก จากหัวข้อวิจัยที่เป็นลบกับบุหรี่ไฟฟ้าเท่านั้น บางงานวิจัยที่พยายามจะวิจัยอย่างเป็นกลางว่ามันมีการ harm reduction ได้หรือไม่นั้นก็ไม่ได้รับทุน แต่งานวิจัย ที่เหมือนแทบจะสรุปผลมาตั้งแต่ขอทุน ว่าจะศึกษาถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ได้รับทุนนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะให้มีการเปิดเผยโครงการงานวิจัยที่มาขอทุนและโครงการงานวิจัยที่ได้รับทุนครับ และสุดท้ายผมก็อยากจะถามครับว่างานวิจัยต่างๆที่อาจจะเป็นบวกกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยได้ทุนได้เงินจากทุนข้ามชาติ เจ็ดสิบกว่าประเทศที่อนุญาตให้บุหรี่ไฟฟ้าขายได้ตามกฎหมายเนี่ย เขาได้รับทุนจากบริษัทเหล่านี้ไหมครับหรือเขาถูกล็อบบี้จากบริษัทเหล่านี้ไหมครับ ซึ่งถ้าท่านคิดว่าเป็นเช่นนั้นผมก็ต้องถามเขาว่าสสสที่ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าขนาดนี้ถูกล็อบบี้จากใครครับ ขอบคุณท่านประธานครับ